สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับมหายุทธ์หลินตงของเราและวันนี้จะเป็นตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เสียงหัวเราะของลี่ฟานอันดังกึกก้องไปทั่วอาณาบริเวณไม่นานก็จางหายไป เครื่องหมายเปลวเพลิงสีชาติที่ปรากฏหลังจากที่เจ้านั่นตายไปคืออะไรกันนะ ทั้งยังพุ่งตรงมาที่สลักอยู่ที่ตัวข้าอีกด้วย นี่เป็นวิธีติดตามตัวที่ค่อนข้างพิเศษ ข้าคิดว่าคนของแคว้นโม่เหยียนสามารถหาเจ้าเจอได้ด้วยสิ่งนี้ ดูเหมือนว่าข้าจะเจอเรื่องยุ่งยากอีกแล้วสินะ นี่เราสามารถทำลายมันได้หรือเปล่า ยากอยู่ เจ้านั่นสะสมพลังชีวิตของตัวเองเพื่อเพิ่มมันขึ้นมา จะทำลายมันคงไม่ใช่เรื่องง่าย คงต้องใช้เวลาสักพักหน่อยละนะ กระเป๋ามิติตกอยู่ในมือข้าแล้ว ของสะสมของเจ้าหมอนั่นคงจะต้องมากอยู่พอดูละนะ คนอื่นๆของแคว้นโม่เหยียนเมื่อได้เห็นลี่ฝานถูกสังหารก็ต่างกระจัดกระจายหนีไปคนละทิศคนละทางราวกับนกที่แตกฝูงไม่นานพวกเขาก็หนีหายไปจนหมดหลินตงมิได้สนใจที่จะขัดขวางพวกเขาส่วนข่าวการสังหารลี่ฟางของเขานั้นคงไม่มีทางที่จะปิดซ่อนได้แน่ น้องหลินตงนี่เจ้าสังหารหลี่ฟางได้จริงๆเหรอเนี่ยหากไม่ใช่เพราะกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งไปทั่วคงยากที่ใครจะเชื่อ ตอนนี้ความขัดแย้งได้ก่อตัวขึ้นแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสนใจว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ต่อให้ข้าปล่อยหลีฟานไปแคว้นมู่เหยียนก็คงจะไม่ปล่อยข้าไว้อยู่ดีแล้วตอนนี้เจ้าจะเอายังไงต่อล่ะสมรภูมิโบราณออกจากกว้างใหญ่ไพศาลไหนเลยจะไม่มีที่ให้ข้าไปต่อให้แคว้นมู่เหยียนจะแข็งแกร่งสักแค่ไหนพวกเขาก็ไม่มีทางปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือได้หรอกแต่ว่าข้าคงไม่ได้ร่วมเดินทางกับพวกเจ้าแล้วน้องดินตงบุญคุณในครั้งนี้ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพรรณนาหากวันหน้ามีโอกาสบุญคุณในครั้งนี้พวกข้าจะต้องตอบแทนเจ้าอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าน้องลินตงจะไม่มีความหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยหากเขาสามารถจัดการปัญหาเรื่องแคว้นมู่เหยียนได้แล้วก็การมาที่สมรภูมิโบราณในครั้งนี้ของเขาจะทำให้เขามีชื่อเสียงอย่างมากแน่ ไปกันเถอะพวกเราก็ต้องออกจากเมืองหยางเฉินแห่งนี้เช่นกันที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เราต้องลังอยู่นานแคว้นโมเหยียนพวกแกคงคิดว่าไม่มีใครกล้าทำอะไรพวกแกสินะงั้นข้าลินตงผู้นี้จะลองดูกันสักตั้งดูสิว่าพวกแกมันจะแน่สักแค่ไหนกันณวันที่สามที่ไหนสักแห่งภายในหุบเขาพี่เฉินมู่ไอเด็กเวรสามตัวนั่นเจ้าเล่ห์จริงๆนี่ก็ผ่านมาตั้งหลายวันแล้วยังไม่เห็นแม้แต่เงาของพวกมันเลย ฮึบ ยุ่งยากชะมัด วิ่ง หืม ท่านสีเซียน เฉินมู่ตอนนี้หลีฟางถูกสังหารแล้ว เป็นฝีมือของหลินตงเหรอครับ อืม นานแล้วที่ไม่มีใครกล้าสังหารคนของแคว้นโม่เหยียนของพวกเรา นอกจากนี้คนที่ถูกสังหารยังเป็นถึงระดับนิพพานอีกด้วย ไอเด็กเวรสามตัวนั่นไม่ต้องไปสนใจพวกมันแล้ว ก่อนที่หลีฟานจะตายเขาได้ยิงตาประทับโลหิตไว้ที่เจ้าเด็กนั่น เจ้าสามารถใช้วิชาลับเพื่อตามหาเจ้าเด็กนั่นได้จากตาประทับนั่น ตามหาเจ้าเด็กนั่นให้เจอ แล้วชิงเอากุญแจโบราณมาให้ได้ เจ้าเด็กนั่นบรรลุระดับปรมาจารย์อัคระแล้ว ทั้งฝีมือของมันยังไม่ธรรมดาอีกด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เลยเฉอจะไปกับเจ้าด้วย เลยเฉอเหรอ หลินตงแกช่างบังอาจมากนัก เมื่อไหร่ที่ข้าปรากฏตัวต่อหน้าแก อยากเห็นนักว่าแกจะมีสีหน้ายังไงดี เมื่อข่าวเรื่องจอมยุทธขุมกำลังระดับนิพพาน ของแคว้นโม่เหยียนถูกสังหารแพร่กระจายออกไป ทั่วทั้งเมืองหยางเฉินก็เกิดความโกลาหลขึ้นไม่น้อย เนื่องจากเป็นที่รู้จักกันดีว่าไม่มีใครกล้ามีปัญหากับแคว้นระดับสูงอย่างแคว้นโม่เหยียนมาก่อน และผู้ที่สังหารคนของแคว้นโม่เหยียนที่ชื่อหลินตงจะต้องถูกไล่ล่าอย่างไร้ปราณีแน่นอน และตอนนี้เขาอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาที่อันตรายไม่รับรู้ถึงข้อมูลใดๆจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง เขาฝึกฝนพลังอยู่เป็นเวลาห้าวันแล้ว แต่เขาสามารถดูดซับพลังฟ้าดินที่มากมายมหาศาลเช่นนี้ในเวลาเดียวกันได้ยังไง เขามีสมบัติลับบางอย่างนั้นหรอ อะไรคือเคล็ดลับในการก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของเขากันแน่นะ หากว่าข้าสามารถล่วงรู้ความลับนี่เขาได้แล้วก็ ข้อมูลพวกนี้จะต้องขายได้ราคาสูงมากแน่ เอ๊ะ เขาหายไปไหนกันนะ หรือว่าเขาหายไปตอนที่ข้ากำลังก้มหน้าก้มตาบันทึกอยู่งั้นหรอ นี่เจ้ามาทำอะไรลับๆล่อๆตรงนี้ เฮ้อ ข้าข้าข้าแค่บังเอิญผ่านมาเท่านั้นไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรเลยนะ เขาเป็นเด็กผู้ชายงั้นเหรอ เจ้าคิดว่าข้าโง่มากนักหรือไง คิดว่าข้าไม่รู้เหรอว่าเจ้าแอบซุ่มอยู่นานแล้ว บอกมาว่าเจ้าเป็นใคร มีจุดประสงค์อันใดกันแน่ เอ๊ะ หากว่าเขารู้ว่าข้ากำลังแอบล้วงความลับของเขาอยู่แล้วก็ลาภก้อนโตของข้าคงได้หลุดหายไปแน่ เออ ข้าก็แค่มาดูเฉยๆเท่านั้นเอง ต้องรีบเผ่นไปจากที่นี่แล้ว เจ้า เจ้าจะหนีไปไหน หยุดเดี๋ยวนี้นะ ว่ากันเรื่องความเร็วอาณาจักรบริเวณนี้ไม่มีใครเร็วกว่าข้าแล้ว หัดพลังจิต จับเขา อะไรกัน หัดพลังจิตจับเขาไม่ได้ นี่เขามีทักษะลับในการหลบหนีงั้นเหรอย่างก้าวแสงสวรรค์ ได้ตัวแล้ว ปล่อยข้านะ ฝันไปเถอะ อุบ เจ้า เจ้าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เออ ข้า ข้าไม่เป็นไร เมื่อกี้เขาเอาตัวเองรองตัวข้าไว้งั้นเหรอ เอาละ ข้าจะไม่หนีแล้ว ส่วนที่เจ้าถามข้าก่อนหน้านี้ ข้าจะบอกเจ้าก็ได้ แปลกแฮะ ทำไมตัวของเด็กคนนี้ถึงได้นุ่มนิ่งจัง ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ข้าชื่อมาเซียวหยิน จากแคว้นฉุยโม่ เข้าสู่สมรภูมิพร้อมกับสหายทั้งสามคน เนื่องจากพลังที่อ่อนด้อยจึงถูกคนจากแคว้นอื่นที่มีพลังมากกว่าเล่นงานเข้า ทำให้พวกเราต่างหนีกันคนละทิศคนละทาง แม้ว่าข้าจะหนีรอดมาได้ แต่การที่จะมีชีวิตรอดในสมรภูมิโบราณแห่งนี้นั้นไม่ง่ายเลย ข้าที่ไม่มีความสามารถกันโอสถนิพพานได้ อาหารแห้งก็ไม่มีติดตัว บอกเลยว่าเข้าขั้นจะอดตายเลยละ จนวันหนึ่งขณะที่ข้าเดินโซซัดโซเซอยู่บนท้องถนนนั้น ใครอยากรู้ข้อมูลล่าสุดในย่านนี้ โอสถนิพพานห้าเม็ดเท่านั้น แล้วข้อมูลพวกนั้นจะเป็นของเจ้าทันที เนื่องจากในโลกแห่งนี้ยังคงเป็นโลกที่ขาดแคลนในด้านข้อมูล ผู้คนต่างล้วนต้องการข้อมูลใหม่ๆอยู่เสมอ ข้าก็เลยเดินทางไปทุกที่เพื่อสำรวจตรวจสอบใช้วิธีการต่างๆนานาในการสืบหาข้อมูล ในคืนนั้นข้าใช้สมบัติวิญญาณประจำตระกูลของข้าผู้กันเวทเพื่อจดบันทึกข้อมูลมากมายในเวลาเดียวกัน ต่อมากระดาษพวกนั้นก็เต็มไปด้วยข้อมูลที่รวบรวมมาทั้งหมด และข้าเรียกมันว่าหนังสือพิมพ์ ใช้ชื่อว่าไปเช้า มีเนื้อหาเกี่ยวกับเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในสมรภูมิโบราณ ข้าตะเวนเร่ขายหนังสือพิมพ์พวกนั้นเพื่อแก้ปัญหาปากท้องเพื่อความอยู่รอด ข่าวล่ามาแรง ข่าวใหม่ล่าสุดโอสถนิพพานเพียงสิบเม็ดเท่านั้น ดูสิ นี่คือหนังสือพิมพ์ที่ข้าบรรจงทำขึ้นมา ข้าขายให้เจ้าสิบโอสถนิพพาน ข้าเพียงต้องการสืบข่าวของเจ้าก็เลยวิ่งตามเจ้ามาถึงที่นี่ นอกจากนั้นแล้วข้าไม่มีเจตนาอื่นใดแอบแฝงเลย หืม นี่เจ้ากำลังทำการค้ากับข้างั้นเหรอ แม้แต่เรื่องที่ข้าสังหารจินมู่เมื่อไม่นานมานี้เจ้าก็บันทึกลงไป <laughs> ก็เจ้าเป็นเด็กใหม่ในสมรภูมิโบราณแห่งนี้ แต่กลับพกความกล้าเหนือกว่าผู้ใด ข้าจะไม่บันทึกเจ้าลงไปได้ยังไง เอาเถอะเอาเถอะ ข้าจะให้โอสถนิพพานแก่เจ้าแล้วก็ไปซะ เออจริงสิ ไม่ใช่ว่าเจ้ากำลังถูกพวกแคว้นโม่เหยียนตามล่าตัวอยู่หรอ โอสถนิพพานหนึ่งร้อยเม็ด ข้าสามารถบอกข้อมูลเกี่ยวกับแคว้นโม่เหยียนได้ทั้งหมดเลยนะ เจ้านี่มันหิวเงินซะจริงๆ ลองบอกมาก่อน หากข้อมูลพวกนั้นมีค่าพอ ข้าจะให้เจ้าเอง อ่า รอบคอบเหลือเกินนะเจ้านะ แคว้นโม่เหยียนส่งคนกว่าโหลตามไล่ล่าเจ้ามีระดับนิพพานสองคนด้วยกัน พวกเขาทั้งหมดล้วนแข็งแกร่งกว่าหลีฟาน โดยเฉพาะผู้ชายที่มีชื่อว่าเลยเฉอ ลำดับสามแห่งแคว้นโม่เหยียน ในหมู่พวกเขาคู่ต่อสู้ของเขามีน้อยมาก ว่ากันว่าเขารอดจากภัยพิบัติขั้นสุดท้ายได้แล้วด้วย เลยเฉอ ใช้โอสถนิพพานในการทะลวงระดับราวๆเก้าแสนเม็ด เฉินมู่ราวๆ ห้าแสนเม็ด ตีฟานราวๆหนึ่งแสนเม็ด และข้าขอแนะนำให้เจ้าซ่อนตัวให้ดี เท่าที่เจ้าจะสามารถซ่อนได้ อย่าให้พวกมันหาเจ้าเจอเชียว ดีมาก ข้อมูลของเจ้าค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียว นั่นคือทั้งหมดที่ข้ารู้มา งั้นพวกเราลากันตรงนี้เลยละกัน ได้โชคดีนะ เจ้าเด็กนั่นค่อนข้างฉลาดใช้ได้ ดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องรับมือกับจอมยุทธขุมกำลังระดับนิพพานภัยพิบัติขั้นสุดท้ายแล้ว ค่อนข้างเป็นปัญหาสำหรับเราเลยนะ หากมีโอสถนิพพานมากพอแล้วก็ทั้งเนื้อทั้งตัวข้าก็มีโอสถนิพพานเพียงแค่ราวๆหนึ่งหมื่นเม็ดเท่านั้น อีอีนี่เจ้าคิดหนักเรื่องโอสถนิพพานอยู่งั้นหรือ เจ้ามีวิธีงั้นเหรอ ห้าวันผ่านไป ไอเด็กสารเลวนั่นหนีไปอีกแล้ว เจ้าเด็กเวรนั่นป่านนี้คงหนีหัวซุกหัวซุนอยู่เป็นแน่ <laughs> น่าแปลก แม้ว่าตาประทับโลหิตยากจะทำลาย แต่หลายวันมานี้ข้ากลับรู้สึกว่าเขาสามารถลบมันออกได้อย่างช้าๆ แต่เขากลับไม่ทำลายมันออกเลยทีเดียว เพราะเหตุใดกัน เฉินมู่เร่งความเร็วหน่อย เราเสียเวลามามากพอแล้ว ไม่พบกันเสียนาน ดูเหมือนว่าเลยเฉอจะดูเคร่งขรึมขึ้น การผ่านภัยพิบัตินิพพานขั้นสุดท้ายดูเหมือนจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้ว ยังไม่รีบไปอีก ข้าละอยากเห็นเต็มทีแล้วว่าไอเด็กหลินตงนั่นจะเก่งกาจสักแค่ไหน ถึงได้บังอาจหาญกล้าลงมือกับคนของแคว้นโม่เหยียน ไม่หนีงั้นเหรอ พวกเจ้ามัวทำอะไรกันอยู่ ถึงได้มาช้าเช่นนี้ ข้าเกือบจะรอพวกเจ้าไม่ไหวแล้วนะเนี่ย โอ้โห ฟังมาจากที่เจ้าพูดดูเหมือนว่าเจ้าจะตั้งตารอพวกเราอยู่สินะ ไอเด็กเวรนี่มันเสียสติไปแล้วงั้นเหรอ ผู้ชายคนนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกได้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ความรู้สึกนี้รุนแรงกว่าเฉินมู่เสียอีก รากฐานของแคว้นโม่เหยียนไม่ธรรมดาจริงๆ หลินตงเกิดเป็นคนต้องรู้จักประมาณตน จุดจบของเจ้าในวันนี้ขึ้นอยู่กับคำตอบของเจ้า ส่งกุญแจปริศนาโบราณนั่นมาซะ แล้วข้าจะให้เจ้าตายอย่างสมบูรณ์ คนที่กล้าสังหารคนของแคว้นโม่เหยียนไม่มีทางที่จะมีชีวิตสงบสุขได้หรอก แม้แต่เจ้าก็ไม่มีวัน กลับมาสอดแนมต่อแล้ว ในคำพูดของเฉินมู่ดูเหมือนจะไม่เหลือทางรอดให้อีกฝ่ายเลย นี่พวกเจ้าพกโอสถนิพพานติดตัวมาเท่าไหร่กัน นี่สมองของเจ้านั่นมันกวงไปแล้วหรือไง นี่มันหมายความว่ายังไงกัน คิดดูแล้วมันต้องไม่ใช่เรื่องดีเป็นแน่ พอดีว่าข้ากำลังจะทะลวงระดับนิพพาน ก็เลยต้องการโอสถนิพพานมากหน่อยนะ เออ นี่เจ้านั่นขาดแคลนโอสถนิพพานถึงขนาดอยากได้จากคนพวกนี้เนี่ยนะ เฮ้ <laughs> น่าสนใจดีนี่ ข้าไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดจนถึงตอนนั้นได้หรือเปล่านะสิ ข้าพกโอสถนิพพานติดตัวมาหนึ่งแสนห้าหมื่นเม็ด หากเจ้ามีความสามารถก็เข้ามาเอาเลยเซ่ ดีหนึ่งแสนห้าหมื่นก็จัดว่าเป็นแกะอ้วนตัวหนึ่งเลย ชัดเลยเจ้าบ้านี่เสียสติไปแล้ว นี่เขากล้าดีถึงขนาดนี้ได้ยังไงกันแน่ เฉินมู่จัดการกับปัญหาที่เจ้าทิ้งไว้ซะ ที่เหลือปิดทางหนีให้หมด วันนี้ข้าไม่อยากให้สิ่งใดผิดพลาดเกิดขึ้น ขอรับพี่เลยเฉอ หลินตงถึงตอนนี้ต่อให้เจ้าคุกเข่าลงและมอบกุญแจนั้นให้แก่ข้า เจ้าก็อย่าหวังว่าข้าจะปราณีไว้ชีวิตเจ้า วันนี้ข้าจะใช้ชีวิตของเจ้าชดเชยศักดิ์ศรีของแคว้นโม่เหยียน ฟุบ ฟุบ อืม ผนึกทลายขุนเขา อืม เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น พลังของข้าดูเหมือนจะถูกดูดออกไป ฟุบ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 ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนโอสถนิพพานห้าแสนเม็ดที่เจ้าใช้ทะลวงขั้นจะเสียเปล่าเสียจริงๆ ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เฉินมู่ลำดับที่สี่แห่งแคว้นโม่เหยียน แข็งแกร่งทั้งฉลาดแกมโกงอีกด้วย ลูกสมุนของเขาก็มักจะประจบสอพอเขาทำให้เขามีนิสัยที่เย่อหยิ่งไม่รู้ตัว ต่อมาบุคลิกของเขาก็ค่อนข้างผิดแปลกไป ลูกพี่เฉินมู่ผู้ยอดเยี่ยม ลูกพี่เฉินมู่ผู้ไร้เทียมทาน ลูกพี่เฉินมู่เป็นจอมยุทธระดับนิพพานไร้ขีดจำกัด เป็นเพราะพวกเจ้าเอาแต่ประจบสอพอข้านี่แหละข้าถึงไม่ได้ก้าวหน้าสักทีตะกะอะไรกันวะเนี่ย ต่อไปพวกเจ้าต้องพูดแต่ความจริงเท่านั้น หากพวกเจ้าประจบสอพอข้าอีกแล้วก็พวกเจ้าเจอดีแน่ หลังจากที่การฝึกฝนของเขายากที่จะก้าวหน้าทำให้เขาหงุดหงิดง่าย การปะมือกันกับหลินตงในครั้งนี้ไม่รู้ว่า <laughs> ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าโอสถนิพพานห้าแสนเม็ดที่เจ้าใช้บรรลุระดับนิพพานจะเปล่าประโยชน์แล้วละกล้าดียังไงมาหัวเราะเยาะข้าเช่นนี้ วันนี้ข้าจะฉีกแกเป็นชิ้นๆเลยคอยดู แค่ประโยคเดียวก็ทำให้เขาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแล้ว คมดาบยักษ์พลังหยวน อยู่ต่อหน้าข้าแกไม่มีทางรวบรวมพลังแห่งฟ้าดินได้หรอก ไปลงนรกซะ ฝ่ามืออัศนีกลืนพิภพ เจ้าเด็กนี่สามารถทำลายทักษะยุทธของข้าได้จริงๆเหรอเนี่ย เจ้าเด็กนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ เกิดอะไรขึ้นจู่ๆพลังในร่างกายของข้าก็ลดลงอย่างแปลกประหลาด แบบนี้แย่แน่ พี่เลยเชอ พี่เฉินมู่เอาชนะเจ้าเด็กนั่นไม่ได้แน่ หุบปากอย่าได้พูดจาไร้สาระ ข้ายังไม่ได้แพ้ ข้ายังสู้ไหวอยู่ เฉินมู่ เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา เจ้าไปช่วยคนอื่นเตรียมค่ายกล เจ้าเด็กนั่นข้าจะจัดการเอง บัดซบเอ้ย ก็ได้ ลูกพี่เฉินมู่ท่านไหวหรือเปล่า หุบปาก เดี๋ยวนี้ผู้ที่แซงทำเป็นหมูกินเสือมีให้เห็นอยู่ไม่น้อยแต่แทบจะพบเจอได้ยากมากคนที่เพิ่งบรรลุปรมาจารย์อัคระได้ไม่นานจะสามารถควบคุมพลังแห่งฟ้าดินได้ทรงพลังถึงเพียงนี้ ข้าไม่ได้แซงทำเป็นหมูกินเสือพวกเจ้าแค่เย่อหยิ่งไปเองในสมรภูมิโบราณแห่งนี้พลังของพวกเจ้ามันได้เท่าไหร่หรอกนะ <laughs> ข้ายอมรับในความแข็งแกร่งของเจ้าแคว้นและขุมกำลังที่ทำให้แคว้นมู่เหยียนของข้าต้องระวังตัวในสมรภูมิโบราณแห่งนี้มีไม่มากนักหรอกนะ แต่น่าเสียดายที่เจ้าไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้น จำนวนโอสถนิพพานที่ใช้โจมตีระดับนิพพานเป็นเพียงมาตราวัดระหว่างจอมยุทธที่ยังไม่ผ่านภัยพิบัตินิพพานใดๆทั้งนั้นแต่ช่างเป็นโชคร้ายของเจ้าที่ข้าผ่านกระบวนการที่เรียกว่าภัยพิบัตินิพพานตั้งแต่สองเดือนก่อนแล้วภัยพิบัตินิพพานเป็นจุดสำคัญที่สุดสำหรับจอมยุทธที่จะเข้าสู่ระดับนิพพานเฉพาะผู้ที่มีภัยพิบัตินิพพานเท่านั้นจึงจะเพิ่มพลังหยวนขึ้นไปอีกขั้นได้ ความแตกต่างระหว่างระดับนิพพานขั้นที่หนึ่งกับระดับนิพพานทั่วไปแทบไม่มีนัยสำคัญระดับนิพพานมีทั้งหมดเก้าขั้นด้วยกันกล่าวคือเมื่อผ่านภัยพิบัตินิพพานในแต่ละขั้นได้ความแข็งแกร่งของคนผู้นั้นก็จะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับขั้นก่อนหน้าถึงแม้ว่าแคว้นโม่เหยียนจะมีคนที่มีความสามารถอยู่บ้างแต่ข้าก็คิดว่าเจ้าคงไม่มีความสามารถเท่าไหร่หรอกความทุกข์ทรมานภัยพิบัตินิพพานราวกับเปลวเพลิงที่ทำลายล้างจอมยุทธระดับนิพพานหากไม่สามารถผ่านได้อย่างราบรื่นก็อาจจะต้องเสียชีวิตลงมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่โชคดีรอดได้ดูจากสภาพของเจ้าดูเหมือนว่าเจ้าจะล้มเหลวภัยพิบัตินิพพานและได้รับบาดเจ็บสาหัสสินะที่เจ้ายังมีชีวิตรอดจนถึงวันนี้ได้ก็นับว่าเจ้าโชคดีมากแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าแม้ว่าข้าจะล้มเหลวในภัยพิบัตินิพพานแต่ก็ยังได้รับประโยชน์บางอย่างการจัดการกับเจ้าก็ไม่นับว่าเป็นปัญหาหรอก ฟุบเร็วมาก ให้ตายเถอะผู้ชายคนนั้นสามารถยืดแขนได้งั้นเหรอ ฟุบ เกาะดำคุ้มกาย เจ้าเด็กนี่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยงั้นเหรอเป็นเพราะเกาะสีดำนั่นหรือเปล่าในเมื่อเจ้ามีเกาะคุ้มกายอยู่กับตัวข้าก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับเจ้าไม่ว่ายังไงวันนี้เจ้าก็ต้องตายอยู่ดี เฉินมู่ลงมือ หลินตงวันนี้ต่อให้เจ้ามีปีกบินหนีก็ไม่รอดหรอก แย่ละเขาถูกจับแล้ว ดูสิว่าแกยังจะปากดีอยู่อีกไหม วิถีแห่งแคว้นโม่เหยียนไม่สนวิธีการสนแค่ผลลัพธ์เท่านั้นสำหรับจอมยุทธบางคนที่เหนือกว่าพวกเรานิดหน่อยย่อมไม่เป็นปัญหาสำหรับพวกเราเจ้าเป็นคนมีความสามารถหากว่าระหว่างพวกเราไม่มีความบาดหมางกันบางทีข้าอาจจะชักชวนเจ้าเข้าสู่แคว้นโม่เหยียนแล้วด้วยแต่น่าเสียดายมันจบแล้วละ หอกอะไรใหญ่ขนาดนั้นเขาจะหลบพ้นได้ยังไง คราวนี้หลินตงคงจะจบเฮแล้วจริงๆปะเป็นไปได้ยังไง เจ้าเด็กบ้านั่นยังไม่ตายอีกงั้นเหรอ ข้าบอกแล้วไงว่าข้ารอพวกเจ้าอยู่นานแล้ว สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ